บทที่สอง บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่หนึ่ง สองคูณสองเป็นสี่ สำหรับบทนี้ท่านจำเป็นต้องสอนให้คนของท่านได้เห็นก่อนที่เขาจะได้พบกับพาหนะที่ท่านต้องการจะแบ่งปันให้ มันสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องแสดงบทฝึกสอนนี้หลังจากที่ท่านได้แนะนำเขาเข้าสู่โปรแกรมธุรกิจให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะท่านต้องการให้ความคิดของเขาเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องตั้งแต่วันแรก สิ่งที่บทฝึกสอนนี้จะทำก็คือการดึงเอาแหออกจากลิง โดยการดึงเอาความคิดหนึ่งออกไป ความคิดที่จะอุปถัมภ์คนทั้งโลกเพื่อจะทำเงินก้อนโตในการตลาดหลายชั้น บทฝึกสอนนี้ยังจะแสดงให้พวกเขาเห็นอีกด้วยว่ามันสำคัญมากแค่ไหนที่จะต้องทำงานกับคนของพวกเขาเพื่อช่วยให้คนของพวกเขาออกสตาร์ท บทฝึกสอนนี้เริ่มต้นโดยการที่ท่านเขียน สองคูณสองเป็นสี่ ลงบนกระดาษและทวีคูณลงไปเรื่อยๆเหมือนที่เห็นในภาพทางขวามือ ผู้เขียนมักจะพูดติดตลกเสมอๆว่าถ้าเราจะอุปถัมภ์ใครสักคนที่คูณเลขไม่เป็นก็ให้ข้ามเขาคนนั้นไปเลยเพราะเราจะมีปัญหาในการทำงานกับเขา โปรดสังเกตว่าเราเริ่มใช้คำว่าอุปถัมภ์ในการอธิบายธุรกิจ เอาละต่อไปเลื่อนไปทางขวาของคอลัมน์สองคูณสองแล้วให้ท่านเขียนสามคูณสามลงไปพร้อมกับพูดว่า ทีนี้คุณอุปถัมภ์สามคนและคุณสอนสามคนนี้ให้อุปถัมภ์สามคนเข้ามา นั่นจะทำให้เกิดอีกเก้าคนขึ้น โปรดสังเกตว่าเราได้เริ่มใช้คำว่าสอนแล้วด้วย หลังจากนั้นคุณก็สอนสามคนของคุณให้รู้ว่าจะสอนเก้าคนนั้นอย่างไรเพื่อที่เก้าคนนั้นจะอุปถัมภ์อีกคนละสามคน ตอนนี้คุณก็มีเพิ่มอีกยี่สิบเจ็ดคน ทำลึกลงไปอีกหนึ่งชั้นคุณก็จะมีอีกแปดสิบเอ็ดคนเข้ามา โปรดสังเกตความแตกต่างระหว่างสิบหกและแปดสิบเอ็ด ให้ดึงความสนใจของพวกเขามาที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั้นและถามพวกเขาว่าพวกเขาเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันค่อนข้างมากเหล่านี้ไหม หลังจากนั้นชี้ให้พวกเขาเห็นว่า ความแตกต่างที่แท้จริงคือ หนึ่ง ทุกๆคนเพียงแค่ทำการอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง โดยปกติท่านจะได้เห็นปฏิกิริยาจากผู้ฟังเมื่อพวกเขาพบสิ่งนี้ แต่ขอให้ท่านนำเสนอต่อไปแล้วท่านจะได้เห็นปฏิกิริยาทางบวกของผู้ฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สมมุติว่าท่านอุปถัมภ์สี่คนเข้ามาในธุรกิจ เคลื่อนไปทางขวาของคอลัมน์สามคูณสามขอให้ท่านเขียนตัวเลขทวีคูณซ้ำลงมาอีกครั้งเหมือนอย่างในภาพและขอให้ท่านเขียนไปพูดไป มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสองคน ขณะที่ท่านเขียนตัวเลขให้ท่านพูดว่าคุณอุปถัมภ์สี่คนและสอนพวกเขาให้อุปถัมภ์อีกคนละสี่คน หลังจากนั้นคุณก็สอนสี่คนของคุณให้สอนสิบหกคนของพวกเขาให้อุปถัมภ์อีกสี่คน คุณก็จะได้อีกหกสิบสี่คนเข้ามาในกลุ่ม ทำงานลึกลงไปอีกหนึ่งชั้น กลุ่มของคุณก็จะมีอีกสองร้อยห้าสิบหกคนเข้ามา ขอให้ท่านชี้ให้ผู้ฟังเห็นประเด็นซ้ำอีกครั้ง ตอนนี้เรามาพิจารณาความแตกต่างที่แท้จริงกันอีกครั้ง โดยปกติแล้ว ท่านจะจับปฏิกิริยาของผู้ฟังได้อีกครั้ง เมื่อพวกเขาเริ่มเข้าใจประเด็นสำคัญ และพวกเขาก็จะชิงพูดขึ้นก่อนว่า ความแตกต่างที่แท้จริงก็คือ ทุกๆคนเพียงแค่อุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสองคน เราจะจบบทฝึกสอนนี้ที่เลขห้า ตอนนี้ผู้ฟังเริ่มเข้าใจประเด็นหลักแล้ว และความคิดของพวกเขาก็เริ่มคล้อยตามท่าน ขณะที่ท่านเขียนคอลัมน์สุดท้ายของภาพ ท่านจะไม่พูดถึงการอุปถัมภ์และการสอนก็ได้ เขียนตัวเลขและเพียงแค่พูดว่า ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า คูณอีกห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณอีกห้า ก็จะเป็น หกร้อยยี่สิบห้า และนี่แหละคือความแตกต่างที่น่าอัศจรรย์ อีกครั้ง ความแตกต่างที่แท้จริงก็คือ ทุกๆคนเพียงแค่อุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสามคน คนส่วนใหญ่สามารถที่จะทำการอุปถัมภ์เพิ่มอีก หนึ่ง สอง หรือ สาม แต่โดยปกติเราจะพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะทำการอุปถัมภ์ที่ตัวเลขบรรทัดล่างสุด คือ สิบหก แปดสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบหก และ หกร้อยยี่สิบห้า ขอให้ท่านเห็นภาพตัวท่านเองอยู่ในตัวเลขคอลัมน์สุดท้าย บริหารจัดการเวลาของท่านเพื่ออุปถัมภ์คนที่จริงจัง จำนวน ห้า คนเข้ามาในโปรแกรมธุรกิจ ห้า คนบนสุดของคอลัมน์ คือคนที่จริงจังที่ท่านได้อุปถัมภ์เข้ามา และต้องการจะสร้างธุรกิจของพวกเขาเอง กว่าท่านจะพบ ห้า คนนี้ ท่านอาจจะต้องอุปถัมภ์คนถึง สิบ สิบห้า หรือ ยี่สิบ คน และเมื่อใดที่ท่านเข้าใจบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้งสิบบทอย่างถ่องแท้ ท่านจะพบว่าคนของท่านจะจริงจังกับธุรกิจนี้ได้เร็วกว่าคนที่เข้ามาในองค์กรโดยไม่รู้จักบทฝึกสอนเหล่านี้ หนังสือเล่มนี้จะสอนท่านว่าท่านจะต้องทำงานอย่างไรกับคนของท่าน ซึ่งนั่นแหละที่ทำให้พวกเขาจริงจังกับธุรกิจได้เร็วกว่า ขอให้ท่านสังเกตภาพทางขวา เมื่อท่านได้อุปถัมภ์ห้าคนเข้ามาแล้ว และพวกเขาก็ได้อุปถัมภ์ห้าคน และอุปถัมภ์ต่อๆกันไป เขียนลงไปเป็นแถว ท่านบวกเลขในวงกลมทั้งหมด ท่านจะมีคนจริงจังจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบ คนในองค์กรของท่าน การทำเช่นนี้จะช่วยท่านตอบคำถามที่ว่า ไม่มีใครต้องออกไปขายสินค้าเลยหรือ ถ้าท่านได้กลายเป็นคนจริงจังคนหนึ่งแล้ว ท่านก็ได้รู้คำตอบทั้งหมดของคำถามนี้ไปแล้วเช่นกัน ดังนั้น แค่ท่านใช้บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก บทนี้กับคนของท่าน อธิบายตั้งแต่ สองคูณสองเป็นสี่ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายไปเป็นผู้จำหน่ายจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบ คน ในองค์กรการตลาดหลายชั้น ที่ใดก็ตาม ถ้าท่านมีคน เจ็ดร้อยแปดสิบ คนที่แค่ซื้อสินค้าใช้เอง ท่านก็จะมียอดจำหน่ายขนาดใหญ่แล้ว และนี่เรายังไม่ได้รวมถึงคนเหล่านั้นที่ไม่ได้จริงจัง และแค่เป็นผู้ซื้อสินค้า ถ้าคนจริงจังของท่านทั้งหมดมีเพื่อน สอง สาม สี่ หรือห้าคน สมมติว่าพวกเขามีลูกค้าคนละสิบคน ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มาจากเพื่อนๆ ญาติๆ และคนรู้จัก นั่นทำให้เกิดลูกค้ามากถึง เจ็ดพันแปดร้อย คน บวกกับผู้จำหน่ายอีก เจ็ดร้อยแปดสิบ คนของท่านเข้าไป ลองคิดดูว่า ผู้ซื้อสินค้าใช้เองจำนวน แปดพันห้าร้อยแปดสิบ คน บวกกับคนอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่จริงจัง แต่เป็นเพียงผู้ซื้อสินค้า จะสามารถให้ผลกำไรแก่ธุรกิจของท่านไหม และนั่นคือวิธีที่เราทำเงินได้มากมาย ไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจการตลาดหลายชั้น ที่ไหนก็ตาม โดยการมีคนจำนวนมาก ทำงานกันคนละเล็กคนละน้อย แต่โปรดจำไว้อย่างหนึ่งว่า ท่านกำลังทำงานกับคนจริงจังเพียงแค่ห้าคน ไม่ใช่ทั้งกองทัพ เรามักพบเสมอๆว่าผู้คนในโปรแกรม MLM อื่นๆ หรือของพวกเราเอง แต่เป็นสายงานอื่น มักจะประหลาดใจว่า องค์กรของเราเติบโตขึ้นรวดเร็วได้อย่างไร พวกเขาอยู่ในโปรแกรมธุรกิจของพวกเขามานานกว่าเรา แต่กำลังเกาถังความคิดที่อยู่เหนือคอพวกเขา และถามว่า คุณพอจะบอกผมได้ไหมว่า คุณกำลังทำอะไรที่ผมไม่ได้ทำ เรามักจะถามเขากลับไปว่า คุณมี frontline อยู่กี่คนที่คุณกำลังทำงานด้วย frontline หมายถึงผู้จำหน่ายในองค์กรของท่าน ผู้ซึ่งอยู่ติดถัดจากท่านลงไปตามสายงาน downline บางทีพวกเขายังถูกเรียกว่าผู้จำหน่ายชั้นแรกของท่าน ซึ่งเป็นคนที่ท่านอุปถัมภ์โดยตรง ผู้เขียนมักจะได้คำตอบตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ห้าสิบ หรือมากกว่านั้นก็มี ผู้เขียนยังรู้จักคนอีกมากมายใน MLM ที่มี frontline ติดตัวมากกว่า หนึ่งร้อย คน และผู้เขียนรับประกันกับท่านได้เลยว่า เมื่อใดที่ท่านเข้าใจหลักการต่างๆ ซึ่งได้ถูกอธิบายไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ ท่านจะแซงหน้าคนเหล่านั้นใน หก เดือน แม้ว่าคนเหล่านั้นจะอยู่ในธุรกิจมาแล้ว หกถึงแปด ปีก็ตาม ผู้เขียนจะพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งในบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก เรื่องที่สอง ซึ่งมีหัวเรื่องว่า อาการล้มเหลวของนักขายในการตลาดหลายชั้น ตอนนี้ผู้เขียนจะให้ตัวอย่างง่ายๆ เพื่อแสดงให้ท่านเห็นว่าทำไมการมี frontline ติดตัวมากเกินไปจึงไม่ดี ลองวิเคราะห์พิจารณาถึง กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ นาวิกโยธิน และรักษาดินแดน ตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปจนถึงบนสุดของเพนตากอน ไม่มีนายทหารคนไหนเลยที่จะพยายามกำกับการโดยตรงกับผู้ใต้บังคับบัญชาเกินห้าหรือหกคน อาจจะมีข้อยกเว้นบ้าง แต่เกิดขึ้นค่อนข้างยาก ขอให้คิดเรื่องนี้ให้ดี เรามีเวสต์พอยต์ แอนนาโพลิส ที่มีอายุมามากกว่า สองร้อย ปี พวกเขาไม่มีความคิดว่านายทหารควรกำกับการโดยตรงเกินห้าหรือหกคน คราวนี้ท่านบอกผู้เขียนสิว่า ทำไมคนที่อยู่ในองค์กรการตลาดหลายชั้น และกำลังทำงานกับผู้จำหน่ายติดตัว ห้าสิบ คน ถึงคิดว่าตัวเขาเองจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาไม่มีทางทำได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากมายจึงล้มเหลว ขอให้ท่านอ่านต่อไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะเข้าใจเหตุผลนั้นมากยิ่งขึ้น ท่านไม่ควรทำงานกับคนจริงจังมากเกินกว่าห้าคนต่อครั้ง อย่างไรก็ตาม ท่านต้องแน่ใจว่าเมื่อไหร่ที่ท่านอุปถัมภ์คนของท่าน ท่านต้องเริ่มทำงานกับกลุ่มคนที่ลึกลงไป เมื่อมาถึงจุดที่คนจริงจังของท่านไม่ต้องการท่านอีกแล้ว คนจริงจังเหล่านั้นจะแยกตัวและเริ่มสายงานใหม่ด้วยตัวเขาเอง เมื่อมาถึงตอนนี้ ตัวท่านเองก็จะมีอิสระที่จะทำงานกับคนจริงจังคนใหม่ แต่ขอให้รักษาจำนวนคนจริงจังที่ท่านต้องทำงานอย่างใกล้ชิดไว้ที่ห้าคน ในบางบริษัทอาจจะยอมให้ท่านทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกับคนเพียงสามหรือสี่คนต่อครั้ง แต่ไม่มีใครเลยที่ผู้เขียนรู้จักจะสร้างสายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกับคนจริงจังเกินห้าคน บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากในหนังสือเล่มนี้มีความเชื่อมโยงกัน ท่านอาจจะมีคำถามมากมายในตอนนี้ คำถามจะค่อยๆถูกลบออกไปเรื่อยๆ ขอให้ท่านอ่านต่อไป